ยิ้มไหว้ทักทายสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหา ได้นำเอา พระ สมเด็จพระสมเด็จ วัดระฆัง เป็น เป็นเนื้อผงเกสรนะเพื่อนๆองค์นี้เนื้อผงเกสร เนื้อผงเกสรที่มี เรียกว่าว่านว่านมงคลว่านร้อยแปด ที่ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านนำมาจาก ทั้ง แปดทิศนะ อรหันต์แปดทิศท่านนำมา บรรจุบทผสมลงเป็นมวลสาร ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันเราจะเห็นเป็นลักษณะว่าผิวพระเนี่ย มันวาวนะเพื่อนๆเหมือนกับมีคราบแป้งเหมือนกับเป็นผงโรยพิมพ์อ่ะเพื่อนๆนะ เนื้อพระนี่ยังฉ่ำ เพื่อนๆเห็น เห็นเส้นนี้ไหมครับเนี่ยเส้นตรงขึ้นไปนะเส้นบังคับพิมพ์ก็ถือว่าคมชัดนะ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ย บางท่านก็บอกว่าเห็นเฉียงมานิดหนึ่งนี้ก็ผิดพิมพ์แล้วนะอันนี้ยิงตรงขึ้นไปนะ อันนี้ก็ตรงขึ้นไป คือแม่พิมพ์เนี่ยแต่ว่ามันหลายบล็อกพิมพ์นะเพื่อนๆแม่พิมพ์ที่มีเส้นบังคับพิมพ์หรือว่าเส้นขอบกระจกหรือว่า เส้นวาสนาที่ท่านพาเรียกเนี่ย หลวงวิจิตรท่านแกะเนี่ย ลักษณะตรงขึ้นไปเนี่ยก็มีลักษณะตรงขึ้นไปแบบเฉียงนิดหน่อยก็มีนะ เรียกว่าแม่พิมพ์นี้นะแม่พิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์นี้ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรบางแต่ว่าหลายบล็อกพิมพ์ แกะหลายๆบล็อกจะให้เหมือนกันก็โดยธรรมชาติแล้วไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเวลาเราดูเรื่องพิมพ์ดูเรื่องเนื้อหาเราต้องดูประวัติศาสตร์เรื่องราวชุมชนประเพณี ช่างหลวงคนในยุคนั้นๆด้วยนะเพื่อนๆ แต่ว่าผิวพรรณวรรณะนี่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะเหมือนเหมือนที่เราเห็นองค์ลุงพุทธนะ องค์ลุงพุทธที่มีสีอย่างอื่นก็มีนะ สีขาวสี เหลืองขมิ้นหรือขาวฟักทองขาวนมข้นขาวงาช้างขาวขี้เถ้านะแตก แตกลานนะสีช็อกโกแลตอ่อน ที่ออกมาในแนวขององค์ลุงพุทธนี่ก็หลากหลาย สีนะก็มี ก็มีเหมือนกันนะนี่องค์นี้เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเหมือนฝ่าเท้าเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราดูดีๆเนี่ย เราจะเห็นปลายปลายเท้าเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกแขนตรงนี้นะครับ ตรงกันเลยเห็นไหมครับ ในขณะเดียวกันเราก็ ก็ดูว่าด้านข้างเนี่ยเป็นยังไงนะเพื่อนๆนี่ดูด้านข้าง ด้านข้างด้านข้างก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆดูด้านหลัง ด้านหลังนี่จะออกแบบคลาสสิกนะครับเหมือนน้ำตาลไหมเลยนะเนี่ย สีออกจากสีก้านมะลิแห้งนะก็ประมาณนี้นะครับสีก้านมะลิแห้ง มีหลากหลายสี หลากหลายวรรณะ นะ ให้เราได้ศึกษา เราก็เลือกนะเพื่อนๆเลือกว่าเราจะ ศึกษาข้อมูลแบบไหนข้อมูลตัวไหนใกล้เคียงข้อมูลไหนจริงเท็จประการใด เพื่อนๆพระยามหาให้เกียรตินะฉลาดทุกคนนะ มีภาษาการทุกคน ควรค่าแก่การครอบครองอ่ะ เพื่อนๆที่มีพระสมเด็จวัดระฆังบนคอเนี่ยพระยามหาเชื่อว่าโอ้โหไม่ธรรมดาหรอกครับ นะอย่างน้อยเราก็มีองค์ความรู้แหละถึงอาราธนาท่านมาขึ้นคอได้ถูกไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า ถ้าท่านมาเจอ มาเจอ แม่เหล็กนะเพื่อนๆมันเจอแม่เหล็กเนี่ยเป็นยังไง เพราะ ไม่ต้องเลียนแบบนะเพื่อนๆเพราะว่าพ่อใหญ่มหาก็ถือว่าเป็นเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะ ไม่ใช่เป็นหลักสำคัญอยู่ที่ว่าใครจะชอบแต่พ่อใหญ่มหาชอบ ชอบเจาะพระหักพระเอาขมิ้นลงนี่ชอบนะ ให้ถึงสุดๆไปเลยนะเวลาศึกษาเนี่ย แล้วก็เอาเหล็กไหลหรือว่าเหล็กไหลแพรดำเหล็กไหลเงินยวงที่เราเรียกปัจจุบันนี่แต่สมัยก่อนเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยตามตำนานพระใหญ่มหาเชื่อโดยการส่วนตัวว่าต้องมีแน่นอน สมเด็จแท้ต้องมีถ้าองค์ไหนไม่มีแสดงว่าอืมไม่รู้นะครับแต่ว่าพระใหญ่มหาก็ ก็ไม่อยากจะปักใจเท่าไหร่นะ ต้องไปดูองค์ประกอบอื่น นะ แต่สำหรับพระใหญ่มหานี่ทุกองค์จะต้องมีเหล่านี้นะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่มาแบบ ไม่ต้องแรงนะมาแบบค่อยๆอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับดูอีกรอบนะครับ ดูแบบมาแบบค่อยๆ ชะมดชะม้อยมาอย่างเงี้ยดูอีกรอบนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยความงามแล้วก็สบายใจในการเก็บสะสมสำหรับพ่อใหญ่มหานะครับ ท่านอื่นก็ลองหรือว่าถ้าท่านไม่มั่นใจท่านก็บางคนก็ไม่มั่นใจนะกลัว กลัวนะครับ กลัวว่าจะไม่เจอ กลัวว่าแม่เหล็กจะไม่ดูดติดนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระที่พระใหญ่มหานำมาเนี่ยเมื่อเจอกล้องขยายกำลังสูง แล้วเป็นแบบไหนนะครับไปดูพร้อมกัน เพื่อนๆถ้ามีเวลา ก็ ลองส่องดูนะครับ กล้องขยายกำลังสูงเดี๋ยวนี้ไม่แพงหรอกครับไม่ถึงหมื่นนะ เราพกติดตัวก็คือกล้อง ยี่สิบเอ็กซ์ ก็ถูกแล้วแต่เวลาเรา ไปเข้าสมาคมไปชมรมไป ไปสถานที่ผู้คนเยอะๆเราจะเที่ยวเอากล้อง ขยายกำลังสูงใหญ่เบ้อเร่อไปตั้งมันก็ไกลอยู่นะ ดังนั้นถ้าเรามีไว้ที่บ้านก็ไม่เสียหายนะเพื่อนๆเนี่ย เราดูดูเกศท่านโบราณท่านว่าเกศเนี่ยมัน ตกท้องช้างเพื่อนๆเห็นไหมครับเกศ เนี่ยเกศท่านจะ สะบัดเห็นไหมครับเพื่อนๆสะบัด เกศท่านนี่จะยุบเห็นไหม ยุบไปหาพื้นพระแล้วก็สะบัดสะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับเรียกว่าเกศทะลุซุ้ม เพื่อนๆดูพระอุระนะ เนี่ยเนื้อเนื้อเขานี่จะเนื้อผงใบลานก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเหมือนกับ เนื้อรากไม้กิ่งไม้ยากไม้ใยไม้นะ เหล่านี้นะ เวลาเอามาผสมกับ น้ำมันตังอิ้วนะ ส่วนผสมอื่นเนี่ยเขาก็จะออกมาลักษณะเป็นเป็นแบบนี้ นะครับ เวลาเราดู เวลาเราดูเราสังเกตแล้วก็พิจารณาดู นะเพื่อนๆดูนะครับนี่ดูร่องรอย คือเขาไม่เรียบตึงไงเห็นไหมเพื่อนๆเขาจะเหมือนกับ เนี่ย เนี่ยขยุกขยิกเห็นไหมครับเนี่ยเส้นเขาอะ พระแท้ดูง่ายนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เขาจะไม่เรียบตึงมีหลุมมีบ่ออย่างเงี้ย เหมือนกับเนื้อ เนื้อปาดเข้ามาข้างในเวลากดลงปั๊บเนื้อมันจะปิ้นเข้ามาด้านในเพื่อนๆเห็นไหมครับ คือถ้าพวก พวกที่ชอบพูดอย่างเงี้ยพระโรงงานพระฝีมือฝีมือชัดอย่างเงี้ยก็อยู่ที่คนจะพูดนะ ท่านอยากพูดยังไงก็ก็พูดได้นะเพราะว่าเรามีองค์ความรู้ไม่เหมือนกันนะ อย่างเงี้ย บอกว่าฝีมือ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 ที่คนทำกับฝีมือธรรมชาติต่างกันนะเพื่อนๆฝีมือธรรมชาติเนี่ยเป็นร้อยปีอ่ะถ้าเป็นยุคยุคต้นสองร้อยปียุคกลางร้อยเจ็ดสิบปียุคปลายร้อยห้าสิบปีอ่ะ แต่ละยุคเนี่ยเป็นร้อยปีเอาง่ายๆเอาร้อยสี่สิบปีเนี่ย ร้อยสี่สิบปีเนี่ย นะ ฝีมือคนทำกับฝีมือธรรมชาติมันต่างกันเห็นไหมครับ ต่างกันแน่นอน เพื่อนๆดู เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อนี่ปิ้นเข้ามาด้านในเลยนะครับเนี่ย ปิ้นเข้ามาด้านในเลย เราดูวงแขนนี่ไหมครับเพื่อนๆวงแขนท่านนี่โอ้โหแบบ สวยงามนะ วงแขนอีกด้านหนึ่ง งดงาม เห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนกับดูเม็ดเนี้ย เหมือนกับเป็นรากไม้อะเพื่อนๆนะ เหมือนกับเป็นเป็นรากไม้อยู่ด้านใน เพื่อนๆดู ด้านในซุ้มระฆัง ดูเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อด้านในซุ้มระฆังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะมาอย่างนี้นะครับ งดงามเป็นธรรมชาตินะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหลังดูให้ครบนะครับ ดูด้านหลัง รอยปูไตรอยหนอนด้นรอยปีนะเพื่อนๆเห็นไหมครับรอยปีเนี่ย เนี่ยเหมือนกับเป็นรากไม้ใยไม้นะเพื่อนๆติดอยู่ แล้วด้านข้างเขานี่ก็แบบ ไม่เป็นคมสันเลยทีเดียวก็จะมนๆทื่อๆอย่างนี้นะครับ รอยหนอนด้นรอยปูไต เขาก็จะมาอย่างเงี้ยแตกออกงี้นะเพื่อนๆเรา ดูกันแบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะ ดูสีเขาวรรณะเขาเพื่อนๆเป็นไงครับ เรียกว่า รอยรอยหนอนด้นนะเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะเพื่อนๆนี่แหละที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเป็นที่มา สมเด็จวัดระฆัง เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนี่ยเพื่อนๆดูไว้เลยนะครับตัวอย่าง เห็นไหมครับ งามนะครับนี่ เนี่ยก้อน ก้อนผงพุทธคุณ นะครับ ก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยแล้วเราก็จะเห็นเนี่ยเพื่อนๆนี่ไหมครับ คล้ายกับ รากไม้ เนื้อผงเกสรว่านมงคลร้อยแปดเพื่อนๆเหมือนกับรากไม้ติดอยู่อย่างเงี้ย พระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะเป็นพระเก่าเก็บนะเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะเห็น คราบแคลไซต์เนี่ยขึ้นเป็นจุดๆอย่างเงี้ย เป็นพระของชาวบ้านนะ ท่านเก็บไว้ไม่ได้ใช้จนกว่าเราจะไปเจอเงี้ย พระแท้ๆอยู่กับชาวบ้านเยอะแยะนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับนี่ แล้วก็คลาสสิกก็คือตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดเนี่ยรอบเม็ดนี้ก็จะมี แคลไซต์อนาโคไนท์ผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ คลาสสิกมาก เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ เนี่ยด้านหน้า ด้านหน้าของพระท่านนะเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เป็น เหมือนกับเป็นผงพุทธคุณนะเพื่อนๆนะก้อนผงพุทธคุณนะเล็กๆเนี่ย ขึ้นเต็มเลยเนี่ยก้อนผงพุทธคุณ ลักษณะฝ่าเท้านะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ ฝ่าเท้านี่ ชัดขึ้นมาเลยนะครับฝ่าเท้า เราดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้าง เพื่อนๆดูด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับจะไม่ ไม่เรียบตึงมากนะ พองามอย่างเงี้ย ยุบแยกแตกล้าวลาน พองามอย่างเม็ดนี้เพื่อนๆดูเป็นไงครับนี่ ด้านในเนี่ย เหมือนกับว่ามี มีแร่ มี ที่เป็นว่านน้ำว่านนะ พวก เยื่อกากใย เปลือกว่านต่างๆอยู่ด้านในครับเพื่อนๆนะ ยิ่ง เจ้าพระคุณสมเด็จท่านแผ่เมตตา สวดคาถาชินบัญชร ปลุกเสกนี่ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เราเห็น นี่เราเห็นเม็ด เม็ดพระธาตุเม็ดใหญ่มากอยู่ด้านในนะเพื่อนๆนี่ เม็ดพระธาตุอยู่ด้านในเม็ดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ดูอีกมุมนะครับ วางนี่ดังกิ๊กๆเลยนะเพื่อนๆนี่อีกมุมหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ